ข้างขึ้นข้างแรมเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงรูปร่างของดวงจันทร์ที่เราเห็นจากโลกค่ะ ซึ่งเกิดจากการที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก และโลกก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ ทำให้แสงอาทิตย์ที่ส่องมาถึงดวงจันทร์มีมุมตกกระทบที่เปลี่ยนไปตามตำแหน่งของดวงจันทร์และโลก
รอบข้างขึ้นข้างแรมสามารถเรียกได้อีกชื่อหนึ่งว่ารอบจันทรคติ มีรอบการเปลี่ยนแปลงประมาณ 29.5 วัน แบ่งออกเป็น 8 ช่วงใหญ่ๆได้ดังนี้ ช่วงที่ 1 เดือนมืด ตรงกับวันแรม 15 ค่ำ หรืออีกชื่อหนึ่งคือวันสิ้นเดือนจันทรคติ ดวงจันทร์จะมืดสนิทไม่สามารถมองเห็นได้บนท้องฟ้า ช่วงที่ 2 ข้างขึ้นเสี้ยวเล็ก ตรงกับวันขึ้น 1 ค่ำถึงขึ้น 7 ค่ำ ดวงจันทร์จะเริ่มปรากฏให้เห็นเป็นเสี้ยวบางๆ จนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ช่วงที่ 3 พระจันทร์ครึ่งดวงแรก ตรงกับวันขึ้น 8 ค่ำ จะสามารถมองเห็นดวงจันทร์สว่างครึ่งหนึ่ง ช่วงที่ 4 ข้างขึ้นเกือบเต็มดวง ตรงกับวันขึ้น 9 ค่ำถึงขึ้น 14 ค่ำ ดวงจันทร์จะมีแสงสว่างมากขึ้นเรื่อยๆ จนเห็นได้เกือบเต็มดวง ช่วงที่ 5 พระจันทร์เต็มดวง ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำ หรือเรียกได้ว่าวันเพ็ญ ดวงจันทร์จะปรากฏให้เห็นเต็มดวง ช่วงที่ 6 ข้างแรมเกือบเต็มดวง ตรงกับวันแรม 1 ค่ำถึงแรม 7 ค่ำ ดวงจันทร์จะเริ่มลดความสว่างลงจากเต็มดวง ช่วงที่ 7 พระจันทร์ครึ่งดวงหลัง ตรงกับวันแรม 8 ค่ำ ดวงจันทร์จะสว่างครึ่งหนึ่งแต่จะคนละด้านกับช่วงที่ 3 ช่วงที่ 8 ช่วงสุดท้าย ตรงกับวันแรม 9 ค่ำถึงแรม 14 ค่ำ ดวงจันทร์ลดเหลือเป็นเสี้ยวบางๆ จนเข้าสู่ช่วงที่ 1 หรือช่วงเดือนมืดอีกครั้ง เย่ ปัจจัยที่ทำให้เกิดข้างขึ้นข้างแรม ข้างขึ้นข้างแรมเกิดขึ้นเพราะดวงจันทร์มีการโคจรรอบโลก ทำให้ตำแหน่งของดวงจันทร์สัมพันธ์กับโลกและดวงอาทิตย์เปลี่ยนไปไปตามเวลา เมื่อแสงอาทิตย์ส่องมาที่ดวงจันทร์จะมีเพียงบางส่วนของดวงจันทร์ที่ได้รับแสงในแต่ละช่วงการโคจร จึงเกิดการมองเห็นดวงจันทร์เป็นรูปทรงต่างๆ ที่เรียกว่าข้างขึ้นข้างแรม เราสามารถแบ่งปัจจัยหลักๆ ได้ 4 ข้อดังนี้ ข้อที่ 1 ตำแหน่งดวงจันทร์สัมพันธ์กับดวงอาทิตย์และโลก เมื่อดวงจันทร์โคจรมาอยู่ระหว่างโลกและดวงอาทิตย์ เราจะไม่สามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้เลย เพราะด้านที่หันมาทางโลกเป็นด้านมืดทั้งหมด หรือสามารถเรียกได้อีกชื่อหนึ่งว่าช่วงจันทร์ดับ ข้อที่ 2 ดวงจันทร์เคลื่อนที่ไปทางขวาของดวงอาทิตย์ เมื่อดวงจันทร์เคลื่อนที่ไปยังตำแหน่งอื่น แสงจากดวงอาทิตย์จะส่องกระทบดวงจันทร์จากมุมที่ต่างออกไป ทำให้เราเริ่มเห็นดวงจันทร์เป็นเสี้ยวเล็กๆ ซึ่งเป็นช่วงเริ่มข้างขึ้น ข้อที่ 3 ดวงจันทร์เต็มดวง เมื่อดวงจันทร์โคจรมาถึงตำแหน่งตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ โดยมีโลกอยู่ระหว่างกลาง แสงอาทิตย์จะส่องถึงด้านที่หันมาทางโลกทั้งหมด ทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง หรือวันเพ็ญนั่นเอง ข้อที่ 4 ข้างแรม หลังจากเต็มดวง ดวงจันทร์จะเคลื่อนที่ต่อไปจนแสงที่ส่องถึงลดลงเรื่อยๆ กลายเป็นเสี้ยว และกลับไปยังตำแหน่งดวงจันทร์ดับอีกครั้ง ดังนั้นการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกและการสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์ จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดข้างขึ้นและข้างแรมนั่นเอง
ผลกระทบของข้างขึ้นข้างแรมนะคะ ในส่วนของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย นั่นก็คือน้ำขึ้นน้ำลงค่ะ ดวงจันทร์นะคะจะมีแรงดึงดูดที่ส่งผลต่อน้ำในมหาสมุทรทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง โดยเฉพาะช่วงที่ดวงจันทร์เต็มดวงหรือว่าคืนวันเพ็ญ และช่วงจันทร์ดับค่ะ แรงดึงดูดจากดวงจันทร์จะมีมากเป็นพิเศษทำให้น้ำขึ้นสูงสุดและน้ำลงต่ำสุด ซึ่งมีผลต่อระบบนิเวศในชายฝั่งทะเล และการดำรงชีวิตของสัตว์ทะเลค่ะ พฤติกรรมของสัตว์นะคะ สัตว์หลายชนิดมีพฤติกรรมที่สัมพันธ์กับข้างขึ้นข้างแรมค่ะ เช่น สัตว์น้ำบางชนิดนะคะ จะวางไข่ในช่วงข้างขึ้น หรือสัตว์กลางคืนจะออกหากินในคืนที่มีแสงจันทร์สว่างค่ะ ผลกระทบต่อมนุษย์ การเกษตรและการประมง ในหลายวัฒนธรรมการทำเกษตรและประมงมีการพึ่งพาปฏิทินจันทรคติ โดยชาวประมงจะเลือกช่วงข้างขึ้นหรือข้างแรมที่เหมาะสมในการออกเรือ เนื่องจากแสงจันทร์อาจส่งผลต่อพฤติกรรมของปลา และในบางวัฒนธรรมการปลูกพืชก็อาจอ้างอิงตามช่วงข้างขึ้นข้างแรม ที่เชื่อว่าจะช่วยให้ผลผลิตดี ประเพณีและศาสนา หลายศาสนาและวัฒนธรรมทั่วโลก ใช้งานข้างขึ้นข้างแรมในการกำหนดวันสำคัญ เช่น วันพระของพุทธศาสนาในไทย ซึ่งตรงกับวันขึ้น 8 ค่ำและ 15 ค่ำ รวมถึงประเพณีและพิธีกรรมต่างๆ ที่อ้างอิงกับวันทางจันทรคติ เช่น เทศกาลไหว้พระจันทร์ในวัฒนธรรมจีน การนับเดือนและปฏิทิน หลายประเทศใช้ปฏิทินจันทรคติในการนับวันและเดือน เช่น ปฏิทินจีนและปฏิทินอิสลาม ซึ่งอ้างอิงจากการเปลี่ยนแปลงของข้างขึ้นข้างแรมในการกำหนดเดือน ผลกระทบทางจิตวิทยาและร่างกายของมนุษย์ มีงานวิจัยบางส่วนที่เชื่อว่าข้างขึ้นข้างแรม โดยเฉพาะช่วงดวงจันทร์เต็มดวง อาจส่งผลต่อการนอนหลับ อารมณ์ หรือความรู้สึกของคนบ้าง แม้จะยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจน แต่อาจเป็นไปได้ว่าความสว่างของแสงจันทร์มีผลต่อระบบการทำงานของร่างกาย โดยเฉพาะในด้านการพักผ่อน